สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นอีกวันดีวันหนึ่งนะครับ จะมานำเสนอ เส้นที่บ่งบอกถึงลักษณะของชีวิตจะเปลี่ยน งานจะรุ่งเงินจะดีชีวิตจะรวยนะครับ ก็ไม่ใช่อื่นไกลก็ครับก็มือนี้แหละนะครับเส้นที่ว่านี่ก็เนี่ยก็คือเส้นลักษณะ ต่อไปนี้นะครับ มันจะเป็นแนวของวาสนา ที่เกิดบนเส้นสมอง นี่คือแนววาสนานะครับ จุดที่วาสนาขึ้นนี่อาจจะทำให้เจ้าตัวนี่มีความรู้สึกกังวลใจ ร้อนใจบ้างในลักษณะอาชีพที่ไม่ว่าจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือแนวของเส้นที่มันเป็นลักษณะทรงกลวยยาวๆนะ ถ้ายิ่งบางคนก็อาจจะออกมาจากเส้นนี้บ้าง ไปอย่างนี้เนี่ย จะให้แนวความเป็นร้อนใจเข้ามาก่อน ในการลงมือกระทำงานใดๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ในมือตัวอย่างนี้ของคนนี้มันจะเกี่ยวกับเส้นในส่วนนี้ มาประมาณนี้ ผ่านทะลุมาแบบนี้นะ และเส้นที่มันบ่งบอกว่าฐานะจะเปลี่ยนเงินจะดีรวยขึ้นเนี่ย คือเส้นที่มันฉีกมาฝั่งทางนี้ ฉีกเข้าหาเดือนอาทิตย์นะนี่ครับคือเส้นลักษณะที่มันฉีกเข้าหาเดือนอาทิตย์นะและเส้นที่ว่านี้จะออกจากเส้นวาสนาเท่านั้นนะจะออกจากเส้นวาสนาเท่านั้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่ดี จากปกติจากคนที่มีฐานะธรรมดารับเงินเดือนนะพอเปลี่ยนเนี่ยจุดเปลี่ยนมันจะเป็นจุดนี้เปลี่ยนงานขึ้นมาจุดนี้จะเป็น3536นะ จุดนี้จุดที่เส้นมันเยื้องกันเนี่ยบนเส้นสมองนะครับเนี่ยก็คือจุดนี้ แต่จุดนี้จะเป็นช่วง3 3 3 6 3 7ขึ้นมาก็คือเส้นนี้เส้นฉีกมาเนี่ย เป็น37มันจะวิ่งเข้าหาเดือนอาทิตย์ออกจากเส้นวาสนา หมายถึงช่วงนั้นเครดิตดีครับอะไรที่มันชี้เข้าหาเดือนอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นด้านเครดิตด้านชื่อเสียงความรู้ความสามารถก็บรรเจิดละช่วงนั้น การได้รับการยอมรับ การได้รับการนับถือ จะไปติดต่อจะไปประมูลงานทำอะไรมันก็สำเร็จ ว่าสิ่งที่มันคือบอกว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น เงินมันจะได้มากได้น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับแนวของการทำงาน คืองานที่ทำนั่นแหละถ้ามันเป็นงานที่มูลค่าสูง ก็จะได้เยอะได้มาก และมันยังมีเส้นสีแดงเข้ามาเพิ่มเข้ามาอีกมาเพิ่มมูลค่าของเส้นตัวนี้เข้ามาอีก มันเลยเป็นลักษณะเป็นบีขึ้นเป็นที่สวยนี่แหละคือเงินเข้าได้เยอะอยู่ มันก็ขึ้นอยู่กับงานที่รับในช่วงนั้นแหละ เยอะแค่ไหนก็อย่างที่บอกนะครับถ้างานนี้ไปประมูลนี่คือลักษณะของเจ้าของมือนี่นะ ไปประมูลงานมันก็ได้ไงมันได้เยอะ ก็ได้หลายสิบล้านอยู่นะครับ เนี่ยมือนี้นะขึ้นอย่างนี้นะ ถึง100 ล้านนั่นแหละถึงหลัก100 ล้านนะ คือจุดเปลี่ยน พอเช็คมาเรียบร้อยแล้ว ดูให้เรียบร้อยเช็คมาแล้วว่า จุดเปลี่ยนมันขึ้นเนี่ย มันใช่ช่วงอายุ36 37ขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยมันก็คือจุดนี้เลย นะครับเส้นที่สีน้ำเงินวิ่งเข้ามาเนี่ย นี่แหละคือจุดเปลี่ยนใครมีเส้นลักษณะแบบนี้นะ ถ้าคุณทำงานอะไรนะ มันจะดีขึ้นถ้าคุณขายก๋วยเตี๋ยวล่ะ มันก็คือจะสามารถขายแฟรนไชส์ขยายร้านออกไปได้อีก ต่อยอดงานที่ทำออกไปได้อีกถ้าเป็นงานประจำ ตำแหน่งก็ขึ้นเงินก็เดือนก็ขึ้น ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวจากเดิมที่ ตอกต่อยจนอยู่ไม่รู้จะไปยังไงพอ อายุมันเดินเข้ามาตำแหน่งนี้เนี่ย มันพลิกเปลี่ยนทันที นะครับมันพลิกเปลี่ยนทันทีจากคนที่ไม่ กำลังเรียกว่าพงาบพงาบจะตายอยู่เนี่ยมันก็ฟื้นขึ้นมามีฐานะ ดีขึ้นมาลูกค้าออเดอร์เข้าอย่างเงี้ยเนี่ยคือเส้นที่มันฉีกเข้ามาฝั่งเนินอาทิตย์ ลักษณะตามนี้ ฐานะจะเปลี่ยนดีขึ้นทุกรายนะครับแต่มันจะดีมากดีน้อยมันต้องขึ้นอยู่กับลักษณะมือและก็ความผิวของมือด้วยนะมือนี้ผิวดี ผิวเนียน นะผิวมือมันนุ่มมันมีความสปริงตัว ไม่สาบไม่อยากจนเกินไป แต่เส้นตัดเส้นอะไรก็มา สัมพันธ์ถึงเยอะอยู่นะครับ แต่ลักษณะมือนี้สำคัญ ไม่ใช่ว่าฉันก็มีเส้นแบบนี้ไม่เห็นรวยเลยก็อย่างที่บอกไงมันขึ้นอยู่กับอาชีพ จุดยืนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ลักษณะมือความสากความหยาบความกระด้างในมือมันก็ไม่เหมือนกัน จะให้มันเหมือนกันได้ยังไงจะให้มันรวยเหมือนเขาได้ยังไงล่ะในเมื่อคุณ ดูแค่เส้น ต้องไม่ตัดเส้นวาสนา ตัดแบบนี้มันมีค่าลดทอนลงแต่ในมือนี้มีเส้นตัดมันเป็นเส้นเล็กๆมันเล็กกว่าเส้นที่ไปแบบนี้ เส้นที่ขึ้นแบบนี้เส้นใหญ่กว่าแต่เส้นที่ลงมานี่มันเป็นเส้นฝอยๆเล็กๆมันก็ว่าพูดถึงเรื่องของการเสีย เงินหรือเสียมูลค่าสิ่งที่ได้มา ก็อ่อนก็ drop ลงไปด้วยนะครับ นี่คือในจุดอายุที่มันเปลี่ยนนะที่พูดถึงนะแต่ต้นทุนในมือนี้มีอะไรดีๆเยอะอยู่เนี่ย ลงทุน สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเนี่ยใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะขึ้นคู่กันในเนินอาทิตย์เนี่ย
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
มือนี้เส้นนะอีกอย่างหนึ่งมือนี้เส้นอาทิตย์สวยเส้นวาสนาเส้นในมือหลักๆเนี่ยมันเป็นเส้นที่คมที่ชัดสม่ำเสมอกันดีสังเกตดู คือแนวเส้นที่มันวิ่งขึ้นไปแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยน้ำหนักความชัดเจนมันต่อเนื่อง มันไม่ใช่ช่วงหนึ่งเล็กช่วงหนึ่งเส้นใหญ่อีกช่วงหนึ่งเส้นขรุขระเล็กๆเรียวๆแล้วก็ใหญ่เงี้ยอันนั้นมันคือความไม่แน่นอนผิดปกติแล้ว แต่ในมือนี้นี่เส้นอาทิตย์นี่ดูในเส้นอาทิตย์นะ ต้นเส้น จะเล็ก แล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้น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  ชัดขึ้น แตกเป็นวีในส่วนนี้ เส้นอาทิตย์ที่ดีคือเส้นต้นเส้นจะดูเล็กเรียวเนี่ยอย่างนี้เล็กมันเรียวขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับ เกิดมันยาวมาด้วยเส้นมันยาวด้วยเนี่ย เส้นคมเส้นสม่ำเสมอกันในช่วงนี้ขึ้นไป เส้นวาสนาก็เป็นเส้นสม่ำเสมอกันด้วยนะครับ คือเส้นที่สม่ำเสมอรายได้มันก็สม่ำเสมอด้วย แต่จะมีสะดุดบ้างมันก็คือดูปัจจัยเส้นอื่นที่มาตัดนั่นแหละ แต่มือนี้มีสัญลักษณ์ที่ดีอีกตัวหนึ่งก็คือเส้นนี้ วาสนาร้อนใจบ้าง
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่มีเส้น สี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นในฝั่งนี้ อันนี้เรียกว่าลงทุนเราได้ไอ้เพราะ นี่คือเป็นการจ่าย จุดที่มันลงในช่องเสียหายคือการจ่ายการจ่ายออกไป มันคือลักษณะของการลงทุนเราได้คืน ก็คือส่วนนี้ที่มันขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้มือขวาไงนี้มือขวา มือซ้ายอย่างที่ให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ย มือซ้ายเนี่ย นี่มือซ้าย เส้นอาทิตย์ก็ เหมือนกัน เป็นเส้นมีน้ำหนักคม ลึกนะครับ เนินพฤหัสก็มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม เป็นสัญลักษณ์ที่ดีเข้ามาส่งเสริมอีกเนี่ยเนินพฤหัสก็มี มือนี้อยู่ในกลุ่มรวยร้อนนะครับ อยู่ในกลุ่มมือรวยร้อนเพราะมีเส้นวิ่งเต้นงานติดต่อ เพราะลักษณะงานเป็นงานที่รับประมูลงานนะครับ เส้นวิ่งเต้นในมือเยอะมันวิ่งเข้าไปติดกับเส้นวาสนา อันนี้แหละคือลักษณะการรวยร้อนนะครับ คืองานที่เราต้องไปวิ่งเต้นต้องไปติดต่อเองนั่นแหละ ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆคนมาหานะ และในอนาคตก็ยังจะรวยขึ้นไปได้อีกการันตีเลยมือนี้เนี่ยมีเส้นวาสนาที่สวยขึ้นแต่เป็นวีเนี่ยในเนินเสาด้วย เส้นชัดเส้นลึกอีกต่างหากนะครับ เส้นวาสนาก็ปลายแหลมขึ้นก็คือส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน และในมือนี้ก็มีเส้นค้ำเส้นสนับสนุนตามที่ขีดให้ดูคือเส้นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ นี่ก็คือต้นทุนที่มันเป็นตัวส่งเสริมของเจ้าของมือนะครับและอย่างหนึ่งเส้นสมองก็เป็นเส้นสมองลึกซึ้งด้วยนะครับนี่คือต้นทุนที่ดีอีกตัวนี้ ยิ่งเก่งสมองลึกซึ้งนี่เก่งนะครับ นั่นแหละครับ คือเส้นที่ขีดให้ดูในมือซ้ายเนี่ยคือเส้นที่บ่งว่าฐานะจะดีขึ้น จะรวยขึ้น เพราะ การันตีมาจาก ชีวิตจริง มือคนจริงๆ มีฐานะดีจริงๆนะครับ ไม่ได้โม้และก็ไม่ได้มโนมาด้วยนะครับ เอามาจากสถิติจริงๆ และจุดอื่นๆที่เป็นจุดดีจุดส่งเสริมในมือ ก็มีหลายจุดหลายส่วน อย่างที่ได้ฟังไปบ้างนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือลักษณะมือที่จะรวยใครมีเส้นตามที่บอกไปนั้น ฐานะรวยขึ้นทุกคนครับ
ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ